สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ ไลน์ Official Account กล่องรอดตาย อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าใน ไลน์ Official ของเราประกอบไปด้วยอะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ หนึ่ง แนวทางการปฏิบัติตัวระหว่างกักตัวอยู่ที่บ้าน หรือที่ทุกท่านคุ้นชินกับคำว่า Home Isolation ค่ะ สอง การจัดยาและเวชภัณฑ์ต่างๆ สาม แบบสอบถามความต้องการการช่วยเหลือของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่ดูแลตนเองอยู่ที่บ้าน และ สี่ สายด่วนที่ท่านสามารถติดต่อได้ กรณีต้องการความช่วยเหลือฉุกเฉิน ด้วยความปรารถนาดีจากสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมือง คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ Engine Life The Sharpener และผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านที่ทำให้เกิดโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นมาค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงและผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ